การเติม s หลังนามนะครับ การเติม s ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่า student นะครับ student student ตัวนี้เป็นเอกพจน์นะครับเป็นเอกพจน์คือนามเอกพจน์นะครับ ถ้าสมมุติว่า อยากให้เป็นพหูพจน์ พหูพจน์ก็ student แล้วก็ student เราก็เติม s นะฮะเติม s นะครับ เติม s เข้าไปก็จะเป็น พหูพจน์ นะครับ นี่เอกพจน์พหูพจน์ student แปลว่านักเรียนนะครับนักเรียน เราจะแบบเรียงประโยคเลยนะผู้ชมนะ เรียงประโยคเลย student เราก็ใช้คำว่า there ขึ้นเลยครับ there แปลว่ามีนะครับ มีนักเรียนว่างั้นเถอะมีนักเรียนในห้องหลายคนนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า there เลยครับ there there ครับที่ ครับ there เลยครับผู้ชมนะthere r e There were ครับ There were many เราก็ใช้คำว่า many There were many there were many there were many student student แล้วก็เรียงประโยคตัวนี้ครับ student There were student There were many students ออก s นะครับ in the room นะครับ มีนักเรียนหลายคนในห้อง ชั้นเรียนนะครับในชั้นเรียนนั้นนะ มีนักเรียนเยอะมากกว่าหนึ่งนะครับก็เติม s นะครับ เราจะรู้ได้ว่าตัวเนี้ย เป็นพหูพจน์ There were many students in the room อ่านช้าๆนะเดี๋ยวอ่านเร็วมากไม่ได้นะนักเรียนนะเดี๋ยวลิ้นพันกันThere were many students in the room นะครับโอเคนะ ถ้าสมมุติว่า เราอยากจะเด็กผู้หญิงล่ะ เด็กผู้หญิงอ่ะ เด็กผู้หญิงเราต้องใช้คำว่า female นะครับ female เพศหญิงนะครับ female นะครับ female แปลว่าเพศหญิงนะครับ female เพศหญิง เราก็ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ there เรียงประโยคเหมือนกันครับ there ครับ there e r e there ครับ There were นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ There were many many There were many There were many นะฮะfemale เราก็เรียงประโยคตัวนี้ครับ เรียงประโยคเดิม female M A L แล้วก็ E female แปลว่าเพศหญิง ตัวนี้เป็นเพศหญิงนะครับ female female There were many female นะครับ female student ยาวหน่อยครับ ยาวหน่อยนะ student ต้องเติม s นะครับ เติม s in the room เหมือนกันครับ in the room ครับ There were many female students in the room. There were many female students in the room.